เฮ้ย
กูเย็น ก็ขยันเอามาเจ้กูจางเลยคุณปรินซ์พิกาสูตรได้พี่ไม่ได้รักเจ้า
โอ้นนท์จะนะจ้า
พี่รัก
พี่รักแต่น้อ
โอ้
ง แสดงว่าดู
น่าจะดูช่องเดียวกัน
เดียวกัน เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย ไปได้อ่ะ เฮ้ยเฮ้ย ไอ้น้องโตข้างๆอ่ะพี่ขอเบอร์ได้ปะวะ
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยต้องฆ่านะโอ้โหมองเห็นมองอยู่ชั่วโมงนึงแล้วไม่รู้มองอะไรเป็นหุ่นปะวะ
แม่ง
ไม่ไป
นั่งไม่ขยับเลยอ่ะ
นั่งไม่ขยับเลยเอ้ยเรื่องอะไรวะไหนเล่าดิเล่าดิ
เฮ้ย อะไรวะ เฉย
เฮ้ย
ตำรวจมาไอ้เหี้ยเนาะ
เฮ้ย18อยู่หรือเปล่าเรา
เฮ้ยกู20แล้ว
อันที่มีคน
พอดีผับแห่งนี้เขาว่ามีเด็ก18เข้ามาครับ
โอ้ยพี่
โอ้ยเหี้ยหมี
อะไรต้อง
แม่งตด
<laughs> ตำรวจวางแก๊สน้ำตาเหรอ
เห็นมันกดมันก็เลยออกกันดิ
โอ้ยมึงปั๊มลมเหรอ
ฮะ เอาเน้นๆเว้ยทีเดียวเบาๆแป๊บๆก็ผ่านไป
ตรงไหนมาตรงไหน
ตรงหลังก็ได้ไหม
In their tongue, he is Dovahkiin, Dragonborn.
ทีเดียวเบาๆแป๊บๆก็ผ่านไปแป๊บก็ผ่านไป
ทีเดียวเบา
เอาเน้นเน้น
ๆทีเดียวเบาๆทีเดียวเบาๆ
Welcome, Mr. Rain Man.
มาเลย
What's up, man? How are you today?
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โหคุณนายเอาละเอาละมาเลยมาเลย
เฮ้ย คุณนาย
โอ้โห499ใครจะไปสู้ไหวอย่างเงี้ยโอ้โห เฮ้ย3 2 1มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง มา และนี่ก็คือไม้ใจส้มปุก
ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์โดนไฟ โอ้
โดนไป
ย โอ้ย
ฟังเสียงนะทุกคน เดี๋ยวใช้งานไม่ได้
เอ้ย พี่จ๋า
ไม่ผมตีหลังกับตีตูดไม่ได้ไงเดี๋ยวใช้งานไม่ได้ไง
อุ้ยอะไรอ่ะโหไม่ได้ตัดผมนะ เฮ้ย โอ้ย
ไปโกรธแค้นอะไรมาไม่ได้บอส
โห
ผ้านู่นนี่
เออ
ก็ผมครับพี่ก็ผมครับเดี๋ยวจะให้เราเรื่องอะไรจะให้
เดี๋ยวรอบหลังเดี๋ยวจัดหายอีกผี สถานฟ้า
โอ้ย
บู มิมี่เป็นซึมเศร้าแล้วบู
นี่วะ อุ้ย
มิมี่เป็นซึมเศร้าแล้ว
โอ้ย
ซึมเลยถึงก็ซึมเลย
ว้าย โอ้ยโดนทำไม
โดนเหมือนเดิม <laughs> ทำดีมากซะแล้ว
มาเฮ้ยเฮ้ย
ไปโกรธอะไรกันมาไหมเนี่ยเหี้ย
หูดับด้วย ไม่เขาบอก
ไปโกรธอะไรกันมาไหมเนี่ย
บอกไงแบบถ้าใครตีเบาคนนั้นเจอ
ต่อไปต้องช่วยผมนะตาแนวนะ
เออจริง
แต่ผมจะตีให้หนักๆเลย
แบบนี้เลย
ให้มันตุยไปเลย
เป็นซึมเศร้าไปเลย นั่งเขี่ยพื้นเล่นแล้ว
เฮ้ย ก็มันหายไปนานไง
จริงจริง
จัดมันจัดมันจัดมัน จัดมันหมูจัดมัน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  จัดมันเลย อันนี้คือการแสดงที่ฝึกมาแล้วนะฮะมันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีแต่ว่าเราฝึกกันมาแล้วครับ
ฝึกกันมาแล้ว
เราฝึกกันมาแล้วเราฝึกกันมาแล้ว
โดนทีเดียวก็ได้ไปอยู่ที่โพไซดอน โดนทีเดียวก็ได้ไปอยู่ที่เลบานอน
ลองจองข้างหลังนะ
ลองจองข้างหลัง
ระวังโดนระวังโดน
จะฆ่าไหมนะ
เฮ้ย ตีสี่คนหรือว่าตีคนเดียวสี่ทีพี่กิวตีคืนให้หมด
Run.
ได้ไปแล้วทุกคนไว้เจอกันในวันพรุ่งนี้นะครับผม
ปิด live ปิด live ปิด live
เฮ้ยปิด live ปิด live เลยปิด live เลยแล้วเดี๋ยวค่อยถ่ายส่ง
โอเคโอเค
ทุกคนอย่าเพิ่งพูดอะไรมันเริ่มแพ้แล้ว
มันเริ่มแค้น เฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวกูขอคนสุดท้ายนะเพื่อน มันจะได้หมดเลย ส่งตัวทุนส่งกิวส่งหมีกิวหน่อยส่งหมี ส่งหมีกิวหน่อยส่งหมีกิวหน่อยส่งหมีกิวหน่อย ส่งหมีกิวหน่อยมึงมา จับมันถอดเสื้อด้วยมันถอดเสื้อด้วย ไอ้นัทจัดการมันไอ้นัทจัดการมัน ปิดไลฟ์ ปิดไลฟ์ปิดไลฟ์ปิดไลฟ์เฮ้ยอย่าเพิ่งพี่ดำมาอีกสอง
เตรียมรับปิดไลฟ์เลย
เฮ้ยตีพี่กิว